ไอ้ โอ๊ย อีแกนดังไปใส่นี่
ไปสแกนนิ้วมือ
โรงเรียนเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะ มาดามฝนได้เงินใช่ไหมคะ
เสียค่ะ
คิดเลขบอก คิดเลขเสียตังค์นะคะมาดามฝนทำยังไงให้เสียเหรียญขึ้นเหรียญแบบนี้
บ่เสียจั่งใดกูแข้งต่ำ
ซนบ่อยเนาะ
<laughs> ชนบ่อย
นี่เราอยู่ที่ลานเก้านะคะลานเก้าร้านของกระเทยเท่านะคะ
แต่ชนก็ชน
คนที่เคยเราผมเคยบอกแบบถ่ายคลิปลงแรกๆนะคะหรือคนที่แครี่ใส่สูงนะคะ คนที่แครี่ใส่กางเกงนะคะก็คือน้องก้าวนะคะ พันว่าอัน มาสิมาสร้างต่ำหงจากสามหมื่นกับบ่มีคนอยู่บ่มีคนต่ำ เปิดร้านเช่าชุดนะคะเช่าดีเช่าแพงที่ร้านเก้าค่ะ
นะ
ไปสแกนนิ้วแต่กระเทยมาคุณแม่กับข้าพาม้อนไปนอนอ๋อได้แสง
บ่ลงไปใต้
นอนไปทางใต้บุ เจ้าบ่ได้มาหวานนะหมดทุกนี้
บ่บ่จะเอาลงไปข้างล่าง
จะไปขายของใส่ซุมือนี่
อยู่ตลาดเฮาได้เราเอ็ดข้าวราดแกงค่ะ
โอ้
จานละสามสิบ
ก็
สองอย่าง
ก็โอเคอยู่ได้สามสิบบาทเนาะบ้านเฮาเนาะ มี เค เอฟ ซี ตะกี้บ่ได้มีนะเนาะแซ่บหยอก เค เอฟ ซี อยู่นี่
เออก็คือกันกับอันอยู่กรุงเทพ
บ่บางเจ้ามันบ่แซ่บดิซะ
อ๋อแซ่บเลยนี่
แน่นอน เอานี่นี่มามามาสวัสดีอันนี้นะนี่นะมาที่เขาอยากเห็นยาย
แบบ
เอฟ ซี
เอส ซี
เออ เอฟ ซี ขี้ใส่ส่ง
อ๋ออันนี้อันนี้เอาไปลง
คน
YouTube หรอ
ลง YouTube
สัตว์
<laughs> คนนี้แหละทุกคนค่ะพูดใหญ่พี่น้องขี่ใส่ส่ง
เอาอีกเด้อว่ามึงไปซี่ครับเอาผู้ชายที่ห้างตะวัน
ฉันบ่ได้ไปหวายจะมาลวงเบา เก้าเธอเป็นคนไปเกิด ทุกคน เมื่อนะฮะบ่ได้ไปเมื่อไหร่ก่อนไปซีเมื่อนะฮะ เอาอีหลีนั่งไปนั่งไปกินอะไรกันไปไปเกิดผู้ชายอัน
ขนาดตอนนี้เพิ่งไปซีกับผู้ชายอยู่ที่สะพาน
ฉัน
ยายยังไม่พูดอะไรเลย
ฉันบอก
แม่นที่ผู้ชายจูบปากสองคนน่ะเออที่จกนมมึงจำไม่ได้เหรอ
โจกนมหาได้แต่ว่าไปหลีสุยนี่บ่แม่นฉัน
จูบปากด้วย
มักแต่ใส่หลายปลายสีเนาะ
ผู้ชายจูบปากจูบใจ
แล้วบ่ได้ไปกินอัน
เอาเราซื้อข้าวมาอยู่
บ่เราบอกให้มึงลงไปเอาข้าวอยู่เฮือน
ข้าวจาวบ่โอเคเอา
เอาซูซี่ไปกินข้าวอยู่ไส
นี่ดิ
เขาแม่บอกได้ว่ามีกับข้าวมีแต่ซื้อมาดิ
นี่ดิ แล้วซื้อมาให้น้ำพริกปลาทูดิ
โอ้
นางเล่นไพ่กับแม่ก็ซื้อข้าวมาให้
ดีเนาะ
ดีลูกที่ดีเป็นสีแก่ชาติลูกที่คิ้วแตกควรตาย
บ่แม่น่ะที่แม่น่ะดี เมื่อคืนนี่ฝันที่ฝันว่าร้านไฟใหม่แต่ก็บ่รู้มันจะใหม่อีหลีบ่นะมื้อนี้
อะไรมันจะได้เฮงๆเฮ้อ
เฮงๆบ่ยาย
โด
บ่เฮงบ่ได้เฮงฉันเผา
เอามาเคี่ยวไปเสร็จละ
ข้างหลังกวนเฮียนกวนซานอยู่ตารางผม
โบกินข้าวเลยไหม
เป็นแจ้งๆเขาจะได้เนาะเพิ่นเมียนกันเนาะ
อืม
ว่า
บ่ได้มีบ้านเราก็บ่ได้มีเตอเนาะมันบ่ได้งดเที่ยวงดเตอมันออกซุมื้อนี่ก็ได้บ่มี
เขาเจ้าบ่ให้เล่นสงกรานต์เดะ
แม่นเหรอ สงกรานต์บ้านเราบ่ให้เล่นเหรอ
บ่ ผู้ใดสาดน้ำหั้นตำรวจจับ
เอาคือแนวนั้น
อืม
บ่เล่นก็ได้ล่ะจะไปหานั่งซื้อเบียร์มานั่งกินก็ได้ล่ะเนาะแต่สิยากปกติปกติก็บ่ค่อยเล่นสงกรานต์อยู่แล้วนะมันก็คำ
เนาะ กินได้ กินได้แต่ว่าไม่ให้เล่นไม่ให้สาดน้ำเพราะว่าโรคมันมากับน้ำถูกไหม
อาบน้ำได้บ่บัดนี้
จ้ะ บ่ให้สาดน้ำกูสิบ่อาบน้ำเด้
มันมากับน้ำหวะ
จัก
บ่รู้หรือบ่ได้บ่ได้อันนั้นแต่ว่าบ้านเราก็มีคนติดเชื้ออยู่แม่นเนาะพี่น้อง คนสงครามก็มี สองสาม คน
ว่าคนมาแต่โพนสวรรค์กับบ้านนั้น
มาแต่เฮ็ดงานเมืองนอกเหรอ
โพนสวรรค์
ผีผีน้อยอะที่เขาว่าน่ะ
ตรวจอยู่อันโรงพยาบาลโพนสวรรค์เมื่อต้นมาตรวจอยู่คลินิกหมอว่า
เพราะ
สิแม่นบ่ เฝ้าระวังไหมเฝ้าระวัง
หมอแล้วก็เลาตรวจดีอยู่เดะหมอบ่
กับเดี๋ยวนี้ไทยอยู่ไสนี่แหละอืม
มีเบิดเนาะซุมื้อเนาะผีน้อยผีบ่น้อยเนาะ
อืม
เฝ้าระมัดระวังนะพี่น้องเอ้ยซุมเป็นไปเมืองนงเมืองนอกมาก็ดูแลปกป้องเจ้าของปกป้องคนอื่น ใจเพิ่นใจโตเนาะพี่น้องบางคนก็ทุกคนก็กลัวนะบางคนก็ย้านบางคนก็ มาเที่ยวมาหยังคนอีบ่รู้อีโหน่อีเหน่เนาะเด็กน้องเด็กน้อยก็
อีหลีเลย
ถ้าถ้าถ้ารู้จักป้องกันเจ้าของทุกคนก็อาจจะปลอดภัยนะคะ ประเทศจีนเขาเขาโพสต์เขาประกาศแล้วตัวละ
เออกระถ่ายโทรศัพท์อยู่ก่อนแล้วก็ไปลง ยูทูบ
แม่น
ง่ายๆจังสิแหละ
เบ เจมันเป็นคนทำ intro ให้ เกา
นะ
เพราะอาจารย์ตักกสิโปรโมทกับพี่โบ
แล้วเจนให้ไหมหนอ
เออแล้วเป็นคู่คอมในสาแล้วบอกว่าก้าวทำมาเพราะว่าให้ก้าวทำเลยแต่ว่าอย่าไปเอาละเมิดลิขสิทธิ์อะไรของเขาที่เป็นเพลงที่เป็นอะไรของเขาแค่นั้นแหละ
ดี อืม แซ่บ <laughs>
อย่าง
กินมันจะแซ่บเนาะ ได้กันเหรอ ได้กันเหรอนี่
ไหน
เดี๋ยว
มาเด้อเอาไปซะแล้ว
โบมาไป
ปิดรอเลย
จวดจาด ให้ไปแล้ว <laughs> อีกอะไรที่ <coughs> เอาบ่ฝากร้านปะนี่ ฝากร้านพี่สาวด้วยนะคะเป็นบ้านหลังที่หลังที่สองตั้งแต่เรียนนะคะ กระเทยถ้าถ้าไม่เจอแกแสดงว่าแกตายแล้วนะคะรอบหน้าที่มาก็คือไม่เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะอยู่อำเภอศรีสงครามนะคะร้านเก้า
ติดถนนนะคะราคาถูกเป็นกันเองนะคะบอกว่ามาจากอัน
สูตรมาจาก
ผึ้งน้อยคิ้วแตกนะคะบอกเลยว่ามาจากอันคลิปผึ้งน้อยคิ้วแตกลดราคาแต่งหน้าก็ได้พี่น้องถึงว่าคนขายจะเป็นคนโลหน้าแต่ว่า ก็ใส่แมสใส่แมสป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วนะคะบ่ต้องห่วง
ใช้ตีนแต่ง
<laughs> ไว้มาไปเด้อ มีชุดหลากหลายให้เลือกนะคะ ชุดหลีดไม่ยงไม่เยอะ ชุดเจ้าทรงเจ้าสาวนะคะล้านเก้าทุกคน ล้านเก้าเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นสไนนี่ที่เป็นเหลือน่ะล้านเก้ายังจ่ายไม่หมดอะไรอย่างนี้นะคะหน้าร้านหน้าร้านพอดีจ้าร้านแบบว่า
เหมือนซ่องกะหรี่
เหมือนซ่องมาก เอาจริงๆมันวางโคมเขียวมันไปติดแบบว่า นางโลมอ่ะเนาะหอนางโลม แต่ว่าหน้าร้านสวยอยู่ด้วยจัดร้านได้แบบว่าเนาะนะพี่น้อง
หน้าร้านยามค่ำคืนนะคะชุดก็จะ
รวยอยู่เด้ อ
หน่อย
คือจะมาแหละเนาะ งานมันก็ยกเลิกเรื่อยเนาะมาลองมาล่ำกันเริ่มบ่มีแล้วพี่น้องยกเลิกละหางานล่าสุดห้างานแล้วนะคะ ยกเลิกว่าสงอ่าสงกรานต์นี้อาจจะมีเพิ่ม คิดว่าน่าจะยกเลิกเพิ่มเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เล่นสงกรานต์แหมเฮ็ดจั่งใด๋คือบ่เฮาอยู่ได้บ่ค่ะ
นั่งเล่นไพ่
จะสิได้คือสิเสียบ่เล่นไพ่ก็ได้เงียบมากสิงคามก็เงียบร้านเหล้าก็ปิดหมดเนาะแล้วเขาเขาปิดนะ
เขาไม่ให้เปิด
เขาไม่ให้เปิดเหลือหลาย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 หม่องแล้วเด้
เขาปิดนครพนมมาปิดเมืองแล้วนครพนมปิดแล้ว
ปิดหมดแล้วเหรอ
นครพนมปิดเมืองแล้วสั่งมาแล้วจากผู้ว่าแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
เอาโลกโลกนี่เกิดพลาผิดชอบปัจจุบันรู้รู้สึกว่าจะอยู่ยังไงเอาประชาชนจะอะไรยังไงเอาโอ้ยอย่าบอกเข้ามาอย่าบอกเข้ามาเรื่องนี้มันบ่ได้ดิ
ก็อยู่เอออย่าพูด
เออเออบอก
ถึงการมงการเมืองมันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ประเด็นคนอยู่ก็อยู่ต่อไปคนตายก็ต้องฟื้นเออคนที่ตายไปแล้วก็ดีใจด้วย
เออพักพักพัก ก็ ดีใจด้วย ผู้อยู่นี่ก็
ใจกลับ
ใช้กรรมต่อไปเพราะจะกินยังไปใส่กันระมัดระวังต้องระแวงนะทุกคนไปใส่มันนี่ต้องใส่แมสปิดปงปิดปากเด้
น่ากูเป็นหรอมัน
เธอน่ะชอบไปไม่ใช่กับลูกศิษย์เธอชอบไปได้อะไรกับลูกศิษย์เยอะๆน่ะได้ดอกไม้ได้อะไรอันนี้นะเดี๋ยวเขาบอกให้แบบจะสีกันระมัดระวังเนาะ
ซัด
เขาเปิดรับแล้วเปิดรับสมัคร
เปิดรับสมัครแล้วนะอาชีวะก็เปิดรับสมัครแล้ว
นักเรียนอาชีวะรับสมัครแล้วนะคะ
เปิดรับสมัครสมัครได้ที่ครูก้าวเลยมีทั้งภาคปกติและภาคสมทบนะคะ
มีหมดนะคะมา
เพิ่งก็จะจบเพิ่งจบแล้ว
พี่น้องเพิ่งจบพี่น้องขอจบเรื่องเขาเรียนจบแล้วเขาจบปวสแล้วนะแต่ว่าผู้ใดสนใจกับอนุโหลดพี่น้องเอ้ยเรียนได้ต่างจังหวัดก็เรียนได้ใช่ไหม
เรียนได้หมดค่ะมีกองทุนกู้ยืม
มีกยศให้ยืมด้วยนะคะอุ้ยกินข้าวอิ่มผัดปูผัดผงก้าวเมื่อกี้นี้อร่อยอยู่นะ
ผู้พันผงนางฟ้า
ผงกะหรี่
อีสัตว์
แซ่บอยู่อย่าไปขี่ใส่ส่งเด้อจ้ามื้อนี้บ่ได้เด้อ
ดีเริ่มเจ็บคอ
กรุบๆนะทุกคนเมื่อเช้าก็เพิ่งไปอันเชี่ยนรถของอ้ายอะเนาะที่จะบ่เป็นหยังคือจะมาไปตรวจแล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรก็ขับรถทำงานได้ตามปกติ
ผลไม้ตามฤดูกาล
วันนี้ก็ทำงานได้ตามปกติได้ไอเจมอะรถอะมุนเบิดมุนมีตีแรกคือจังหวะเนาะ
กินผึ้งนะคะมนรักลองกอง
ลำไยลำไย
<laughs> อ๋อทำไง
บอกไปตอนที่เขาแดดเด้อ
มีเรื่องจะมาอีพึ่งอยู่นะคะ
ส่งมาส่งเติมมา
เพื่อ
เจม
ส่งชื่อ
โอ้โฆษณาโฆษณา ส่งโฆษณาเพราะ ทำงานส่งเขา ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe ด้วย เรื่องนี้อ่ะเจ๊แก้วอาจจะทำอ่า YouTube นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ถ้าทำจะเมามอยเรื่องของกระเทยตั้งแต่ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าใครมีวีรกรรมอะไรบ้าง อีพึ่งเยอะสุด
แกนคันเว้าเรื่องวีรกรรมกระเทยอันของท่าอ่อน เจ็ดร้อย อี พี กับบ่เบิด วีรกรรมงูกัดสิกับมีเนาะวีรกรรม
<laughs> วีรกรรมงูกัดดูดพิษออกจากร่าง
อืม <laughs> มีมีเบิดเอาเนี่ยอันนี้มันยังบอกให้ฟังแต่ว่า
วีรกรรมเกินเกินไว้ก่อนก็ได้
รอ
วีรกรรมโดนมีดจี้เพื่อให้ อมรวยผู้ก็มี
เอาออกพูดเลย อุบเนาะอุบ
ต้องฟังกับต้องฟังกับก้าว
รอรอนะคะน้องมึงจะแชร์ลิงก์ให้นะคะเร็วๆนี้เร็วๆนี้มีเบิดเรื่องกระเทยไปแล้วพี่น้องกดแล้วกดแชร์กด subscribe กดติดตาม
มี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 อีกแต่ต้องเกริ่นไว้
กันไว้เรื่องเต๋อ
เรื่องกระเทยเอ่อ ไม่ใช่กระเทยอันนี้ก็เป็นเอ่อ
เออ
<laughs> เป็นชะนีเก่งชะนีชอบปาดหน้าเค้กก็มีชะนีปาดหน้าเค้กกระเทยชะนีได้ผัวขายผลไม้ก็เยอะ <laughs> ชะนีโดนเตะขาตัดก็มี
สะดุดจะบอกว่าเรื่องนี้จะจะไม่รู้เรื่องนะไม่ไม่ยุ่งนะไม่ยุ่ง
อืม
ฝากด้วยนะคะฝากติดตามด้วยฝากร้านด้วยนะคะร้านเก้านะคะ
ต้องติดตามใครอยากรู้เรื่อง
ถนน ถนนศรีสงครามไปไหนนี่นครเหรอ
มีแต่เรื่องสนุก สีสงครามนครพนม
ศรีสงครามนครพนมขี่มามีร้านเดียวพี่น้อง ใหญ่ก็มัวแล้วอยู่นี่
ใหญ่ที่สุดในสีสงครามนะคะเพราะว่ามีร้านเดียว
ไม่ไม่ใช่ร้านนะ ไม่ใช่ร้านหน้านะใหญ่ที่สุดนะคะ
โบไว้
โบวาย ไปแล้วค่ะฝากด้วยนะคะ